สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วง 16-30 พฤศจิกายน 2567 เรามาดูกันนะคะว่าชาววันจันทร์ค่ะ ชีวิตของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันนะ ชาววันจันทร์ช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองนะคะของคุณ คุณอาจจะมีโอกาสนะคะ บางท่านก็อาจจะมีโอกาสช่องทางงานใหม่เพิ่มได้นะคะ ตรงนี้หรือบางท่านก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อเจรจานะคะ ช่วงนี้การติดต่อเจรจาอะไรใด ๆนะคะ ของชาววันจันทร์เนี่ยน่าจะย่อมส่งผลดี เพราะช่วงนี้นะคะ ดาวพุธนะคะ ดาวพุธคือดาวเจ้าดาวพุธคือดาวการสื่อสารการติดต่อการเจรจาได้อาทิตย์นะคะ ได้ดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ร่วมนะคะ บางท่านก็ได้ผู้ใหญ่ส่งเสริมด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาววันจันทร์ค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 15 วันสั้นๆ FC ท่านใดที่ติดตามกันเนี่ยอยากจะให้คอมเมนต์นิดนึงนะคะว่า จะทำคลิป ประจำวันเกิดเนี่ยแบบเป็นคลิปเดียวรวมๆแบบกว้างๆดีไหมแบบเป็นคลิปเดียวเอาคร่าวๆนะคะ อะไรอย่างนั้นนะดีไหมไม่ต้องมานั่งแยกคลิปนะคะ ก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ขอความคิดเห็นอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะ ชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวตนของคุณขอให้โชคดีมากๆค่ะ ชาววันจันทร์ช่วงนี้ใครที่อยู่ในช่วงของวัยเรียน วัยกำลังจบการศึกษานะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะ มีโอกาสสำเร็จด้วยนะคะ มีโอกาสสำเร็จนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงของจังหวะวัยใกล้จบการศึกษา หรือคุณอาจจะต้องมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้นะคะ ชาววันจันทร์ช่วงนี้จะมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นะคะ เด่นมากๆนะคะ บางท่านนะ อาจจะหมายถึงการที่คุณไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณมีความโชคดีแบบนั้นก็ได้นะคะ ส่วนบางท่านมีโอกาสมากๆนะคะ ในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะ งานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ งานทางไกล เงินจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เงินจากการต่างประเทศต่างๆ นานานะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะหมายถึงได้เดินทางชีพจรลงเท้าได้นะคะ ช่วงนี้บางท่านเดินทางชีพจรลงเท้าสายมูเตลูนะคะ เท่าที่เห็น หรือบางท่านเดินทางติดต่อเจรจาลูกค้าต่างๆ นานาเนี่ยโอ้โหทำเงินทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ ในช่วงนี้ด้วย แล้วก็ช่วงนี้โอกาสการเงินของคุณบางท่านได้ถ้าไพ่ใบนี้เปิดขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงความสำเร็จ มันหมายถึงโอกาสนะคะ มันหมายถึงโอกาสนะคะ ตรงนี้ใครที่อยากจะบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือคุณอาจจะใช้ความรู้ของคุณ อยากจะทำอะไรใหม่ๆ สร้างสรรค์ผลงานของคุณ โอกาสก็มาเช่นกันนะคะ ใครที่ไปสัมภาษณ์งานก็ได้ข่าวดีงานแล้วนะคะ ส่วนบางท่านมีโอกาสมาจากการติดต่อจากคนใกล้ตัวหรือจากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ตรงนี้จากผู้ใหญ่แนะนำอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสมากๆ ส่วนใครที่ทำงานสื่ออะไรต่างๆ นานาส่งผลดีค่ะ ชาววันจันทร์นะคะ นักการพูดอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะจะส่งผลดีกับคุณนะส่วนในเรื่องของ โชค บางท่านเดินทางนะคะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีโชคนะคะไปไกลๆ นะคะจะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ออกไปไกลๆนิดนึง แต่ไม่บางทีอะคำว่าไกลๆหมายถึงว่าไม่ใช่ละแวกอะไรอย่างนั้นก็ได้ค่ะนะคะอันนี้คือข้อแนะนำที่เขาเปิดขึ้นมาให้เห็นหรือบางท่านจะมีโชคบางสิ่งบางอย่างดีกว่านะคะบางสิ่งบางอย่างโอกาสบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ ส่วน บางท่านช่วงนี้จะมีในเรื่องของการอยากจะได้บ้านไหมอ่ะ จังหวะอยากจะได้บ้านก็มีนะเนี่ยเท่าที่เห็นนะคะบางท่านเนี่ย มีในเรื่องของการอยากจะลองไปยื่นเรื่องกู้ดูอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะบางท่านก็จะมีโอกาสแบบนี้เพราะบางท่านก็อยากจะได้บ้านใหม่เท่าที่เห็น นะคะ ส่วนในบางเคสนะคะในบางเคส ปัญหา บางปัญหา จะมองแบบนี้นะ บางท่านมีปัญหานะคะปัญหาในเกี่ยวข้อง ถ้ามองว่าคุณอาจจะมีความรู้สึก กับใครบางคนที่บ่งบอกว่าอาจจะไม่เป็นมิตรก็ได้นะคะนั่นคือปัญหา นะคะแต่เรามองว่าตรงนี้ มันอาจจะกลายเป็นทางเลือกใหม่ นะคะยกตัวอย่างบางท่านผิดใจกับเพื่อนบางท่านไม่เข้าใจกับเพื่อนแต่บางท่านก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามช่วงวัยเราหรือเปล่านะคะอารมณ์ประมาณนั้นหรือคุณกำลังจะมีสังคมใหม่เพื่อนใหม่ลูกค้าใหม่ได้ทั้งนั้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวบ่งบอกว่าดีนะคะช่วงนี้ถ้าอยากจะเดินทางไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสนะคะบางท่านได้เดินทางไกลและบางท่านมีเรื่องของข้อตกลงร่วมกัน นะคะในเรื่องของอะไรเอ่ยในเรื่องของอยากจะเปิดธุรกิจอะไรต่าง ใหม่ๆเปิดร้านค้าเปิดร้านอะไรใดๆก็ได้เขาเรียกว่าธุรกิจเหมือนกันนะคะตรงนี้ ในเรื่องของบ้านนะคะในเรื่องของบ้านก็อาจจะมีโอกาสนะมีโอกาสปรับปรุงบ้านใหม่ก็ได้นะหรือช่วงนี้เป็นช่วงของการที่อยากจะไปพักผ่อนนะคะมีโอกาสได้เที่ยวกันภายในครอบครัววันหยุดนะคะพักผ่อนเที่ยวอะไรอย่างนั้นน่ะก็มีโอกาสส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักมี2ประเด็น ประเด็นแรกเอาข้อดี1บางท่านก่อนหน้านี้อาจจะผิดใจกันอาจจะไม่เข้าใจกันเฉยๆ นะคะก็อาจจะได้มาปรับความเข้าใจกันที่ดีนั่นคือประเด็นแรกนะคะแล้วก็ใครก็ตาม ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็อยากจะได้รับความชัดเจนไหมคุณพร้อมชัดเจนแต่เขาไม่พร้อมชัดเจนหรือเปล่าอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะก็ยังอยากจะได้ความชัดเจน บางท่านนะคะจะรู้สึกถึงความไม่แน่ใจในความรักก็มีนะคะนั่นคืออีกหนึ่งประเด็นด้วยนะคะส่วนสำหรับชาวโสดช่วงนี้เสน่ห์แรงเนื้อหอม ช่วงนี้เสน่ห์แรงเนื้อหอมเสน่ห์ออร่าจับมากๆนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเสน่ห์แรงช่วงนี้ เราก็ปรับบุคลิกของเรานะครับเปลี่ยนโฉมนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า พยายาม หมั่นนะคะหมั่นบริหารเสน่ห์อารมณ์ประมาณนั้นแต่บางท่านก็มีคนเข้ามาชอบนะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังเป็นคนที่โลกส่วนตัวนะคะบางท่านก็ขอ เลือกบางคนก็มีสิทธิ์เลือกนะคะชาวโสดมีสิทธิ์เลือก นะคะ เรื่องเด่นช่วงนี้ชาวจันทร์การติดต่อเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่นำพาโอกาสการเงินมาให้ทั้งนั้นเลยค่ะงานมีโอกาสงานเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณอาจจะได้รับการตอบรับบางสิ่งบางอย่างนะคะจากงานที่คุณไปสัมภาษณ์ก็ได้หรือบางท่านได้งานทางไกลบางท่านได้เดินทางไกลบางท่านงานมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเกิดขึ้นเนี่ยค่ะคือโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องของโชคก็บอกไปแล้วโชคเนี่ยบางทีอ่ะคุณอาจจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แต่อาจจะหมายถึงการที่แบบว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางออกไปหน่อยอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะไม่ใช่โชคหน้าบ้านข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกไปหน่อยไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลแต่บางคนก็ไม่ชอบเสี่ยงโชคนะคะบางท่านก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีบุญไม่มีเรื่องของโชคแต่ตรงนี้มันอาจจะมีโชคฟลุกเข้ามาเท่านั้นเองสำหรับนักเสี่ยงโชคนะคะมาดูกันค่ะ ใครที่อยากจะไปศึกษาต่อระดับสูงมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อระดับสูงด้วย นะคะตรงนี้มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อหรือไปศึกษาต่อต่างถิ่นแดนไกลอะไรก็ว่ากันไปบางท่านนะคะ มาดูในเรื่องของงานชาวจันทร์เอาคร่าวๆค่ะช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะคะว่าเปิดแบบอย่างนี้แหละเปิดแบบว่าแป๊บๆนะคะเอาแบบคร่าวๆเอาแบบเร็วๆจบภายในคลิปเดียว8วันอย่างนั้นนะดีไหม นะคะ บางคลิปที่เปิดมาก็ไม่ได้พูดนะคะไม่ได้พูดเอาไว้มาดูงานค่ะโอกาสงานมาค่ะงานต่างถิ่นแดนไกลงานไกลๆงานออนไลน์งานในอากาศใครเปลี่ยนงานใครโดนเด้งออกจากงานตอนนี้กำลังจะมีโอกาสงานทางเลือกใหม่ๆที่คุณพยายามขวนขวายหางานเพราะบางท่านอยู่ดีโดนออกงานไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็มี นะคะบางท่านโดนการออกงานเพราะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนั้นด้วย ช่วงนี้ชาววันจันทร์เด่นมากๆในเรื่องของความคิดไอเดียต่างๆนานาของคุณคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยโอกาสมันมาทั้งนั้นเลยนะคะความคิดของคุณเองคุณอยากจะทำอะไรส่วนตัวก็มีโอกาสทั้งนั้น นะคะโอ้โหมีแต่เรื่องของการออกงานปุบปับฉับพลันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามองเห็นว่าบางท่านเจอปัญหา อาจจะมีในเรื่องของ ผลประโยชน์ถ้าไม่ใช่ผลประโยชน์ก็หมายถึงว่าคุณอาจจะมีเพื่อนร่วมงาน นะคะที่พยายามสร้างปัญหาให้กับคุณให้คุณได้ออกงาน หรือคุณอาจจะโดนใส่ร้ายใส่ความอะไรก็ว่ากันไปคุณมีเกณฑ์การออกงานค่ะ นะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกด้วยว่าคนไหนไม่เป็นมิตรนะคะไม่เป็นมิตรด้วยแต่บางท่านออกเองได้งานทางเลือกใหม่เองงานที่เรารู้สึกว่าเราพึงพอใจงานที่เรารู้สึกว่าตรงนี้แหละมันถูกต้องมันถูกจริตกับเราเราชอบตรงนี้จริงๆนะคะก็จะมีเกณฑ์การได้งานใหม่ๆนะคะมีโอกาสได้งานใหม่ๆพ่อค้าแม่ขายทำงานสื่องานบันเทิงงานอะไรก็แล้วแต่งานที่ใช้เกี่ยวกับข้องกับลักษณะการสื่อ เด่นมากๆในเรื่องของงานของคุณนะคะโดยเฉพาะพวกงานสื่องานเบื้องหลังนะคะมีโอกาสมากๆได้รับจ็อบด้วยนะจ็อบใหญ่ๆก็มีงานเข้ามาดีกว่าเรียกว่ามีงานป้อนเข้ามาค่ะนะคะของชาววันจันทร์โอเคพ่อค้าแม่ขายก็เด่นนะคะพ่อค้าแม่ขายใครอยากจะผันตัวเองเปลี่ยนใหม่มีหน้าร้านแล้วเอ๊ะหน้าร้านเราเริ่มเงียบแล้วอะไรอย่างนั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะลองเริ่มต้น นะคะอยากจะแบบลองเริ่มต้นอยากจะแบบว่าทำออนไลน์โอกาสก็มานะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ใครรองานใหม่คุณจะได้ผู้หลักใครที่ยังไม่ได้งานใครไม่รู้จะไปติดต่อใครพยายามติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้ ผู้ใหญ่ที่คุณรู้สึกว่าคนนั้นพอส่งเสริมคุณได้นะคะพอส่งเสริมคุณได้อย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมด้วย นะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ออกงานแน่นอนช่วงนี้ต้องมีปัญหาทีมงานเพื่อนร่วมงานต่างๆนานาการโดนใส่ร้ายยังมีเลยค่ะ นะคะหรืออารมณ์ไม่เป็นมิตรแล้วในภายในที่ทำงานของคุณนะคะมันมีในเรื่องของความไม่เป็นมิตรนะคะมันมีเรื่องของการถอดใจมันมีเรื่องของการเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งการทำงานเพราะบางคนนะ หมดไฟ อยากได้งานใหม่ละ ก็มีค่ะนะคะบางคนหมดไฟอยากได้งานใหม่มันไม่ใช่ทำเพราะภาระนอกเพราะหน้าที่ด้วยมันเป็นการหมดไฟโดยปริยายอยากจะได้งานใหม่นะคะ มาดูในเรื่องของการเงินการทองชาววันจันทร์ โอ้โห จันทร์ ใครสายมูเตลูคุณจะมีโชคอ่ะยังไม่ได้เปิดตำแหน่งโชคเลย นะคะคุณกำลังจะมีโชคส่วนใครที่ไปสัมภาษณ์งานคุณก็คาดหวังว่าคุณจะได้ข่าวดีว่างานที่คุณสัมภาษณ์นั้นน่ะเงินเดือนมันจะต้องดีตามเป้าหมายที่คุณคิดนะคะบางท่านมีประสบการณ์ที่เดิมมาแล้วนี่นะคะส่วนบางท่านจะมีเกณฑ์การลงทุนธุรกิจเพิ่มช่องทางรายได้เข้ามามีช่องทางรายได้เข้ามาหมุนเวียนอยู่ดีก็มีรายได้ช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนก็ได้นะคะบางท่านเป็นแบบนั้นด้วยส่วนบางท่านจะมีค่าใช้จ่าย หรืออาจจะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแต่มีเรื่องของข้อขัดแย้งอะไรบางอย่างกับใครในบ้านก็มีนะคะหรือจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติ ได้หมด หรือถ้าคุณเป็นเด็ก คุณคาดหวังผู้ใหญ่จะส่งเสียส่งเสริมศึกษาต่อระดับสูงไหมมีโอกาสนะคะมีโอกาสค่ะ นะคะส่วนบางท่านก็ได้โชคเงินเก่าๆนะคะเงินตกเบิกเก่าๆรออยู่นะคะคุณรออยู่แล้วทั้งที่ว่าคุณมีโอกาสข่าวดีงานใหม่ละคุณแค่อดทนทำเพื่อรอเงินเก่าๆเท่านั้นเองนะคะเพราะบางท่านแบบทำหมดไฟทำแบบหมดไฟนะคะส่วนบางท่านจะมีโชคของเก่าด้วย บางท่าน ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือบางท่านช่วงนี้จะซื้อของใหม่เข้าบ้านปรับเปลี่ยนปรับโฉมปรับปรุงซื้อของใหม่นู่นนี่นั่นเข้าบ้านค่าใช้จ่ายก็จะหมดไปตรงนี้นี่แหละ นะคะ ส่วนใดๆแล้วพ่อค้าแม่ขาย ช่วงนี้ ค้าขาย ต่อให้เหนื่อยแต่ยังมีเงินเข้ามานะคะต่อให้เหนื่อยต่อให้แบบว่าต้องทำเหนื่อยเองอะไรเองอย่างเงี้ยนะคะก็ยังมีเงินเข้ามาเพราะบางท่านน่ะขาดผู้ช่วย นะคะบางท่านมือเป็นระวิงเลยแต่ก็ยังมีเงินเข้ามานะคะส่วนชาววันจันทร์ใครก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนรถได้รถจะมีโอกาส เปลี่ยนรถได้รถแต่บางท่านก็ซ่อมรถ นะคะ เรามองว่ามันเป็นเรื่องดีมากกว่านะคะก็เลยมองว่าคุณน่าอาจจะมีโอกาสได้รถคันใหม่ก็ได้ นะคะแล้วก็ ใครทำงานหาเงินออนไลน์เด่นมากๆค่าใช้จ่ายจะมีค่าใช้จ่ายในอะไรสำหรับบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของปรับปรุงบ้าน ซ่อมหลังคา เปลี่ยนหลังคา นะคะ ซื้อของใหม่เข้าบ้านหรือบางท่านอยู่ดีเครื่องมือสื่อสารชำรุดจะซื้อเครื่องมือสื่อสารใหม่ก็ได้ด้วย บางท่านมีนะเครื่องมือสื่อสารใหม่โอเคมาดูในเรื่องของโชคกันจริงๆสิ มีอะไรบ้าง เงิน ทำอะไรก็เป็นเงินทั้งนั้นแล้วนะช่วงนี้ของชาววันจันทร์ นะครับเพราะฉะนั้น อะไรต่างๆนานาที่คุณไม่คาดคิดว่ามันจะได้อะมันจะได้นะคะเขาเรียกว่าโชคนะคะอะไรที่คุณไม่คิดว่ามันจะได้มันจะเกิดขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้สึกว่าเราก็ต้องแอคทีฟตัวเองเราก็ต้องรู้สึกว่าเราก็ต้องลุยละนะคะส่วนใครที่เปลี่ยนงานย้ายงานคุณได้งานใหม่ที่ดีที่มั่นคงมากๆนะคะโดยที่คุณจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีช่วย นะคะตรงนี้ ส่วนบางท่านช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเที่ยวหยุดหน่อยบางท่านออกงานมามีวันหยุด <laughs> นะคะมีวันหยุดเยอะหน่อยก็อาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวได้ไปเห็นอะไรดีๆไปมองในแล้วไปเที่ยวเนี่ยแล้วคุณอาจจะได้แบบว่าไปเห็นอะไรดีๆทำให้คุณจุดประกายความคิดของคุณยังได้เลยว่าคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรอยากจะค้าขายอะไรก็ยังได้นะคะตรงนั้นใครอยากจะยื่นเรื่องกู้แบงก์ สินเชื่อมีโอกาสผ่าน นะมีโอกาสผ่านค่ะ ส่วนในบางท่าน นะคะ ก็ สมมุติอันแรกไม่ผ่านก็ต้องมีทางเลือกใหม่ที่ผ่าน นะคะ ใครรอหวังเงินปันผลเงินอะไรอยู่จะได้เงินตรงนั้นเงินที่คุณรอด้วยนะเงินที่คุณรอ นะคะหรือบางท่านได้ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยบางอย่างสุขภาพร่างกายมีผู้ใหญ่ในบ้าน นะคะ มีผู้ใหญ่ในบ้าน หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณเป็นอะไรก่อนหน้านี้ อะไรมันขวนกลับ อะไรเก่าๆมันกำเริบก็ได้อยู่ดีก็เป็นนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ ก็ไปปรึกษาหารือแพทย์ก็ได้นะคะไปหาหมอ กินยารักษา ส่วนบางท่านจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออยู่ดีได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะโชคมาจริงๆในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแบบว่าอยู่ดีคุณอยากจะเดินทางอ่ะ ไปกราบไหว้มูเตลูอะไรอย่างนั้นอ่ะ นะคุณก็อาจจะมีความโชคดีกลับมานะคะมันเป็นความพึงพอใจแล้วมันเป็นที่พึ่งทางใจเราเรียกว่าเป็นที่พึ่งทางใจ สำหรับ คนที่ยังมีความเชื่อส่วนบุคคลในเรื่องของการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะตรงนี้นะ ใครต้องการอยากจะไปศึกษาต่อหรือปัดฝุ่นความรู้เก่าๆมาทำงานมาหาเงินมีโอกาสมากๆนั่นคือโชคของคุณและโชคของคุณก็คือผู้ใหญ่ด้วย นะคะ ใครอยากจะใช้ความรู้ของตัวเองหรือตัวเองมีความรู้อะไรสักหน่อยหรือตัวเองพยายามจะหาศึกษาหาข้อมูลฉันอยากจะลงทุนธุรกิจ อะไรก็ได้อะเล็กๆน้อยๆได้หมดเลยอะเด่นมากๆของคุณอยู่แล้วอ่ะมาดูกันค่ะ ความรักคู่รักครอบครัวเป็นยังไงบ้างคู่รักครอบครัวนะ คู่รักครอบครัว โอ้ ใครทำบ้านอยู่ ใครทำบ้านอยู่อ่ะ ต้องเร่งผู้รับเหมาหน่อยนะ แค่นั้นเองนะ แล้วก็ คู่รักครอบครัวเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวนะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ นะไปเปลี่ยนบรรยากาศมีโอกาสได้เที่ยวมีโอกาสได้พักผ่อน มีโอกาสไปได้เห็นในมุมมองอะไรใหม่ๆคู่รักครอบครัวอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเปลี่ยนของใหม่เข้าบ้านด้วยนะคะแต่ก็ระวังค่าใช้จ่ายเพราะบางทีจ่ายอ่ะเห็นแล้วอยากจ่ายอยากจ่ายอยากจ่ายอยากไปอย่างเงี้ยอยากได้ของใหม่เข้าบ้านอย่างเงี้ยบางทีจ่ายแล้ว ลืมว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีภาระอย่างอื่นนะคะเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรมีในเรื่องของงานทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆมันกำลังมานะคะใครทำงานรับจ็อบพิเศษมีโอกาสได้จ็อบเข้ามาเลยค่ะในช่วงนี้นะคะคือจ็อบพิเศษอะเอาง่ายๆนะคะ บางทีอยู่ดีได้จ็อบได้งานได้โปรเจกต์เข้ามาเด่นมากๆคู่รักครอบครัวนะคะ ธุรกิจอยากจะบุกเบิกอยากจะขยับขยายก็จะมีโอกาสได้บุกเบิกแล้วก็มีโอกาสได้ขยับขยายหรือคุณกำลังอยากจะลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้ธุรกิจเล็กๆมีโอกาสทั้งนั้นนะคะ คู่ส่งเสริมกันและกันแล้วก็บางท่านนะคะจะมีในเรื่องของ งานอยากจะทำอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลังงานสื่องานอะไรต่างๆนานาเนี่ย นะคะหรือใครที่ทำสื่อทำงานเบื้องหลังหรือเปิดธุรกิจบางสายอาชีพจริงๆ ธุรกิจบางสายอาชีพจริงๆค่ะนะคะตรงนี้ก็จะมีโอกาสด้วยนะ คะ โอเคพวกร้านค้าร้านอาหารร้านอะไรก็ได้ร้านสวยเสริมสวยร้านอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยมีโอกาสทั้งนั้นนะคะมีโอกาสสร้างเงิน คู่รักครอบครัวมองเห็นอะไรอย่างหนึ่งด้วย คู่ใดต้องการปรารถนาอยากจะมีบุตรมีน้องพากันไปเที่ยวค่ะ พาไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศต้องไปเปลี่ยนบรรยากาศเท่านั้นนะคะ หรือบางทีแบบว่า อยากจะกระหนุงกระหนิงบางที ครอบครัวอยู่เยอะอะไรอย่างนั้นอ่ะ มาดูกันค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก โอ้ โหโอ้โหโอ้โหขอดูหน่อยเหอะ ทำไมเป็นอย่างนี้หนอ ระวังการห่างเหินกันไม่เข้าใจกันนะคะ คู่ใดที่ยืดเยื้อคาราคาซังแล้วไม่ยอมหันหน้ามาคุยกันนะ ระวังจะมีปัญหาเกิดเรื่องนะคะ เพราะไพ่ก็ฟ้องมาแล้วนะ ใครที่เหนื่อยกับความรักพยายามประคับประคองพยายามให้ความรักมันดีขึ้น ก็ต้องพยายามกันต่อไปค่ะมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมาในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่หมดความพยายามคือการสิ้นสุด นะคะมันจะเป็นการห่างเหินและอีกอย่างหนึ่งใครก็ตามที่อยู่ทนทนอยู่แล้วก็เบื่อหน่ายต่อกันไม่ยอมหันมาคุยกันดีๆนะคะ ลักษณะที่คุยด้วยไม่คุยด้วยอะไรอย่างนั้นอะ ระวังนิดนึง นะคะจะมีปัญหาทันทีนะคะ มันเป็นการหมดใจนะคะ หรือใครก็ได้ที่ยืดเยื้อคาราคาซังมาเนี่ย อะไรที่หนักนิดเบาหน่อยอะไรที่พยายามอดทนหน่อย นะคะเปลี่ยนจากความกดดัน เราลองดูซิแต่ช่วงนี้บางท่านก็แค่ห่างเหินจริงนะคะบางท่านก็ไม่ยอมคุยกันเลยก็มียังไม่ยอมคุยนะคะยังไม่ยอมคุยแต่ไอ้การยังไม่ยอมคุยอ่ะถ้าไม่เร่งติดต่อหรือไม่เร่งปรับความเข้าใจกันเดี๋ยวมันจะมีเรื่องใหญ่ เท่านั้นเองนะคะเพราะบางท่านช่วงนี้ไฟด้วยแหละชาววันจันทร์ โอเค หรืออารมณ์ประมาณว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการทางเลือกใหม่เลยค่ะ นะคะต้องการทางเลือกใหม่แล้วก็มีอะไรปกปิดปิดบังด้วยในจังหวะที่ปัญหาคุณมีอยู่แล้วนะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ มาดูชาวโสดนะคะ ใครไม่ได้มีปัญหาใครโสดสนิทก็มาฟังที่โสด นะคะใครที่รักกันหวานแหววไปฟังที่คู่รักและครอบครัว นะคะ แยกประเด็นแค่นั้นเองค่ะ ใครที่แบบว่ามีปัญหามาแล้วบอกว่าจบแล้วโสดแล้วคุณก็มาฟังที่โสด คนโสดมีโอกาสทางรักทางเลือก ทางรักและทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆโอกาสที่กำลังจะมีโอกาสใครสักคนเข้ามาจีบ หรือความรัก นะคะใครที่มีมาจีบแล้วก็หมายถึงทำให้คุณหวังได้แล้วว่าความรักตรงนี้มันเริ่มมองเห็นอะไรที่แบบว่ามันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะไม่ใช่แค่จีบแล้วจากอารมณ์ประมาณนั้นนะคะส่วนใครที่แบบว่า ยังคาดหวังกับอดีตที่เกิดขึ้น คนเดียวเลยค่ะที่ลืมไม่ลงจริง คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตนี้ถ้าฉันเขาไม่กลับมาคุณจะไม่เอาใครงั้นแน่ ฮะ แต่จะบอกว่า จะมองแบบนี้นะ อย่างน้อยๆการที่คุณรอคอยใครคนเดิมเก่ากลับมาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นจังหวะที่คุณกำลังจะมีคนใหม่เข้ามาทำให้คุณได้คิดลองเปิดใจให้กับตัวเองดูก็ได้นะคะตรงนี้ได้หมดนะชาวโสด ส่วนในบางเคส ได้คู่ปิ๊งเลยค่ะ อยู่ดีได้มาน่ะนะคะอยู่ดีได้มาแบบว่า คนนี้คลิกกันเลยใช่หรือคนนี้เราแอบชอบเราอยากจะบอกความในใจกับเขาถ้าคุณไม่บอกเขาไม่ใช่ประกาศ นะคะคุณไม่บอกเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องคุณไม่บอกเขาก็ไม่ใช่พวกเวนเจอร์ที่เขาจะต้องมานั่งรู้เรื่องเพราะฉะนั้นถ้าคุณมัวแต่แอบชอบแล้วก็นิ่งคิดว่ายังไงเดี๋ยวเขาต้องรู้โดยเฉพาะใครที่แอบชอบเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง นะคะ อย่าหวังอย่างเดียวต้องเปิดใจอย่าหวังนะคะอย่าหวังอย่างเดียวค่ะ ส่วนบางท่านเปิดใจแล้วโอ้โห มันคลิกเลยอ่ะมันใช่เลยอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะต่างคนต่างแอบชอบกันน่ะนะคะได้หมด ส่วน บางท่าน ได้พบรักจากงานใหม่นะ ไปที่อุ้ยตายแล้วชาวจันทร์ทำไมวิกนี้เปิดไพ่มาดีมากชาวจันทร์ถ้าจำไม่ผิดอ่ะเปิดไพ่คุณอ่ะกี่เดือนก็ไม่รู้อ่ะว่าทำไมมันมีเรื่อง นะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าคุณมีโอกาสมากๆเลยในเรื่องของความรักอ่ะจะได้คู่เข้ามาส่งเสริมด้วยตอบแบบนี้ นะคะแต่บางท่านก็ได้แฟนไกลก็ไม่เป็นไรค่ะไกลก็ส่งเสริมค่ะคนจะเป็นแฟนอ่ะ นะคะคนจะเป็นแฟนความรักมาค่ะนะคะ ส่วนบางครั้งบางคราวอย่างเช่นที่บอกใครมัวแต่ไปยึดติดกับอดีต มันจะมีจุดเปลี่ยนแปลงกับคุณจุดเปลี่ยนแปลงหมายถึงคุณได้เจอรักครั้งใหม่ นะคะ เก่าไปใหม่ก็ต้องมาตามเวลาค่ะนะคะคุณกำลังจะเจอจุดเปลี่ยนตรงนี้นี่แหละเขาเรียกเก่าไปใหม่มานะคะใครมัวแต่ไปคิดถึงต่อไปนี้คุณอาจจะไม่ทุกข์ไม่คิดแล้วนะคะต่อไปนี้มันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะ ทำให้คุณใจฟูว่ารักใหม่เข้ามาเนี่ย นะคะมาดามใจได้แต่บางท่านก็ได้เจอคู่ดีๆนะคู่ไกลนะ บางท่านก็ได้เจอคู่ไกล นะคะตรงเนี้ย ส่วนบางท่านเพิ่งจบกับความรักมา โอ้โห หลับก็คิดตื่นก็คิดอย่างเงี้ยต้องเข้มแข็งกับตัวเองนะคะบางท่านตื่นก็คิดหลับก็คิดนะหลับยามหลับก็ไม่หลับอะนะคะยามตื่นเอาอยู่ดีไปภาพเก่าหวนกลับอีกนะคะตรงเนี้ยมันก็จะบั่นทอนก็พยายามสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองค่ะนะคะ ไปเที่ยวสิเปลี่ยนบรรยากาศสิเดินทางสิ มันเป็นการหมุนดวงอะเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ไปมองในมุมมองอะไรใหม่ๆบ้างไปเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆบ้างถึงแม้ว่าคุณไม่มีโอกาสไปเที่ยวไกลๆคุณก็ไปเที่ยวไกลๆนะคะ ไปทำอะไรใหม่ๆบ้างอย่างเงี้ยมันก็เป็นการหมุนดวงเพื่อให้ลืมได้นะคะเพราะบางท่านน่ะมองเห็นแบบว่า ยามหลับก็ไม่หลับยามตื่นก็ไปนึกถึงอีกอะไรอย่างนั้น มันจะเป็นบั่นทอนใจอะตัวเอง เงินมาโอกาสใหม่ๆมานะคะใครรองานก็จะได้งานละใครก่อนหน้านี้ที่แบบมีปัญหาออกงานก็ต้องได้ออกค่ะโชคมาด้วยของชาววันจันทร์ธุรกิจกิจการการค้าการขายบ่งบอกถึงว่ามันจะมีความมั่นคงจะมีความเจริญมาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากความเหนื่อยมาจากความพยายามมาจากการจัดการมาจากการวางแผนถ้าใครจะต้องเริ่มต้นนะคะ โชคมาด้วยค่ะความรักใครเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งต่อกัน ถ้าไม่มีอะไรที่มันไม่มีอะไรที่มันแบบว่า ต้องไม่มีอะไรที่แบบว่าหันหน้ามาคุยกันดีๆระวังนิดนึงนะ แล้วใครมัวแต่งอนกันน่ะนะคะก็ต้องระวังหน่อยนะ เดี๋ยวงอนกันเที่ยวนี้ไปแล้วไปเลยนะคะ ส่วนชาวโสดแน่นอนโอกาสมาแล้ว ชาวโสดอยู่ดีมารักมาไม่ได้รู้เรื่องเลยนะคะความรักมาไม่ได้รู้เรื่องเลยค่ะแล้วบางท่านแบบว่าโชคมากเลยเพราะว่าบางท่านกำลังอาจจะมีโอกาสได้พบเจอความรักที่ดีด้วยนะคะแต่ส่วนบางท่านมีรักใหม่เข้ามาก็จริงใจอย่าไปนึกถึงเก่า นะคะอย่างเช่นที่บอกอุ้ยไงดีอะเอาเก่าอะคิดถึงเก่าอยากได้แบบเก่าอยากได้เก่าคืนอะไรอย่างนั้นซะมากกว่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเวลาของคุณเกิดจะต้องเกิดจุดเปลี่ยนแปลงเก่าไปใหม่มานะคะอันนี้ชัดเจนมากๆในคำตอบก็น่าจะประมาณนี้ของชาววันจันทร์ค่ะก็ ช่วงนี้วันจันทร์มีโอกาสมีโชคนะคะการติดต่อการเจรจาการค้าการขายบางทีทำนายออกมาว่าคุณกำลังจะมีโชคแต่บางท่าน บอกว่าโชคมันมาจากไหน ความพยายามไงคะ เราทำอาชีพอะไรอยู่เราก็ต้องพยายามในอาชีพนั้นที่เราทำ ก็เกิดโชคเกิดเงินที่เข้ามานะคะใครรองานก็ต้องได้งานนะคะใครที่ต้องออกงานบอกไปว่าเดี๋ยวคุณจะต้องมีเกณฑ์การออกงานคุณจะมีปัญหาในสายงานนั่นแหละค่ะนะคะประมาณนี้ก็เอาใจช่วยทุกท่านขอให้ทุกท่านมีโชคมากๆนะคะ ก็ที่สำคัญสุขภาพร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงด้วยนะคะแข็งแรง ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความสมหวังสมปรารถนาโสดถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองโสดสนิทมัวแต่ไปคิดถึงกับยามหลับไม่ได้นอนยามตื่นก็ไปคิดถึงให้คิดซะว่าเก่าไปใหม่มา จะได้สบายใจนะคะไม่ใช่อะไรหรอกคุณจะได้สบายใจคุณจะได้กลับมาสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองได้นะคะก็แค่นั้นก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอันนี้หมายถึงว่าคนที่จบมาสนิทแล้วนะต้องบอกก่อนนะ นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะความรักครั้งใหม่กำลัง อุบัติขึ้นนะคะกำลังเกิดขึ้นและบางท่านโชคดีมากๆเลยนะคะได้รักที่ดีด้วยนะคะบางท่านมองเห็นว่าคุณจะได้รักที่ดีรักเข้ามาเกื้อกูลรักเข้ามาส่งเสริมรักที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าโอ้ชีวิตนี้เรายังมีพลังนะเรายังมีกำลังใจเรายังมีโอกาสนะคะมีใครเข้ามาคอยดูแลห่วงใยเอาใจใส่ นะคะตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ